Hello everyone, welcome back to the channel วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถยนต์ไฟฟ้าสุดหรูจากเยอรมนีอย่าง Porsche Taycan 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยรถคันนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านจากซูเปอร์คาร์เครื่องยนต์สู่ยุครถพลังงานไฟฟ้าที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะเหนือชั้น เริ่มต้นจากดีไซน์ภายนอกที่ยังคงความสปอร์ตในแบบฉบับของ Porsche ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าแบบแมทริกซ์เลดที่โฉบเฉี่ยวฝากระโปรงเตี้ยและลาดแบบไดนามิก กระจังหน้าแบบปิดเรียบเน้นความลู่ลม เส้นสายข้างรถที่ดูคมชัดพร้อมกับเส้นหลังคาที่โค้งรับกับตัวถังให้ความรู้สึกทั้งหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายมาพร้อมไฟเลดแบบพาดเต็มแนวรถและโลโก้ Porsche แบบเรืองแสงที่สร้างความโดดเด่นเมื่อวิ่งบนถนนในเวลากลางคืน เมื่อมาดูในเรื่องของสมรรถนะ Porsche Taycan 2025 ยังคงเป็นรถที่ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้กำลังสูงสุดมากกว่า 600 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาไม่ถึง 3.2 วินาทีความเร็วสูงสุดสามารถทำได้มากกว่า 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้าอัจฉริยะที่สามารถปรับการส่งกำลังไปที่ล้อหน้าและล้อหลังได้อย่างแม่นยำเพื่อให้การเกาะถนนดีที่สุดในทุกสภาพการขับขี่ อีกทั้งยังมีระบบช่วงล่างถุงลมแบบ Adaptive Air Suspension ที่ช่วยปรับความสูงและความนุ่มนวลตามสภาพถนนและโหมดการขับขี่ เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นถนนเมืองที่ขรุขระหรือการวิ่งทางไกลด้วยความเร็วสูง สำหรับจุดขายที่ทำให้ Taycan 2025 น่าสนใจมากขึ้น คือแบตเตอรี่รุ่นใหม่ที่มีความจุเพิ่มขึ้น และระบบจัดการพลังงานที่พัฒนาขึ้นทำให้วิ่งได้ไกลกว่า 550 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็ว 800 โวลต์ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายในเวลาประมาณ 20 นาทีถือว่าตอบโจทย์การใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน อีกทั้ง Porsche ยังออกแบบระบบควบคุมอุณหภูมิแบตเตอรี่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้การขับขี่ต่อเนื่องในความเร็วสูงยังคงเสถียรและไม่สูญเสียสมรรถนะ ภายในห้องโดยสารก็ยังคงความหรูหราและสปอร์ตในสไตล์ Porsche ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้คุณภาพสูงที่ออกแบบให้รองรับสรีระผู้ขับ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบพร้อมหน้าจอผู้โดยสาร ระบบ Infotainment ที่เชื่อมต่อสมบูรณ์กับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียง Burmester ระดับพรีเมียมที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงเหนือชั้น นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ผู้ช่วยขับขี่อัจฉริยะทั้ง Adaptive Cruise Control Lane Keeping Assist และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การใช้งานในเมืองสะดวกมากยิ่งขึ้น เมื่อพูดถึงราคา Porsche Taycan 2025 มีหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นที่ราคาอยู่ราวๆ 6 ล้านบาทต้นๆ ไปจนถึงรุ่นท็อป Turbo S ที่ราคาสูงกว่า 10 ล้านบาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับออปชั่นและการตกแต่งที่ผู้ซื้อเลือก ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าสุดหรูที่ให้ทั้งภาพลักษณ์ ความแรงและเทคโนโลยี Porsche Taycan 2025 ถือว่าเป็นคำตอบที่ครบถ้วนที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด และเมื่อสรุปแล้ว Porsche Taycan 2025 คือการผสมผสานระหว่างความเป็นรถสปอร์ตสมรรถนะสูงในแบบฉบับ Porsche กับอนาคตแห่งการขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่หรูหราและล้ำสมัย สมรรถนะการขับขี่ที่เร้าใจเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำรวมไปถึงความหรูหราในห้องโดยสารและความสะดวกสบายที่ครบครัน จึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไม Taycan 2025 ถึงเป็นหนึ่งในรถไฟฟ้าที่ถูกจับตามองมากที่สุดในปีนี้ หากคุณกำลังมองหารถไฟฟ้าสุดพิเศษที่มอบประสบการณ์ทั้งความแรงและความหรู Porsche Taycan คือรถที่คุณควรลองสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง